มึงจะนั่งแต่เกิดไงไอ้สัตว์
เอากูพิมพ์ไลน์อยู่เลยไม่ได้เดินเลย แป๊บนึงนะจะเสร็จแล้ว
วิ่งไปยิงไงนะ
เสร็จแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย อ้าวกูได้ยินแล้วนะกึกหนึ่งไอ้สัตว์ มึงอยู่ที่เดิมปะล่ะถ้ามึงอยู่ที่เดิมเดี๋ยวกูไปหาให้ดู
เดิม
ที่เดิม สัตว์หายไปไหนวะ
ไม่ใช่ละมึงเพี้ยนละ
ถามจริง หูทิพย์หรือเปิดโปรกันเนี่ย
เปิดโปร
พี่หายหน้าลากกำแพงเลยอ่ะ
กูอยู่ที่เดิม
ไอ้เหี้ยมึงอยู่แถวหน้าแอลอ่ะ
หน้าแอลไหนกูนั่งอยู่ตรงบันไดกลางเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยก็แถวนั้นแหละไอ้สัตว์
มึงไม่โผล่มากูนั่งส่อง
หาไม่เจอ
อยู่ตั้งนานโอ้
กูบอกแล้ว
นั่งอยู่เลย
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูมองไม่เจอวะ
นี่มึงโปรหมดเปล่า
ดื้อมึงอ่ะ
ไม่อยู่ที่เดิมกูไปดักแอลอย่างนั้นอ่ะ วางไหน
ดี
เออเท่านั้นแหละได้วิ่งถูกทาง
ไอสัตว์เอ้ยพิมพ์ไลน์อยู่
ไอ้เหี้ย
พี่ไอ้ต้องหน้ากากเด้ง
กูรู้มึงตายแล้วไอ้เหี้ย
หน้ากากเด้ง
กูพิมพ์ไลน์อยู่ไอ้
กูรู้มึงตาย
เหลือ50
เออตายกูนึกว่ามึงตายไอ้สัตว์พิมพ์ไลน์อยู่กูรู้มึงตายกูเลยไม่เอะใจกูถือมีดวิ่งเลยกลับไปแก้เลย โอ้กูไม่รู้เนี่ยมึงว่ามึงยังมีชีวิตแบบนี้เนี่ย
มียังมีชีวิตอยู่
นึกว่าแม่งตายไปแค่ก็เลยแบบ แม่งเอ้ยกูพิมพ์ไลน์อยู่ไง เออถือมีดวิ่งไปที่ยิงกูแตกกูงงเลยไม่กดแท็บดูด้วยเมื่อกี้น่ะ
ยานทิพย์นะพี่อ่ะ
จริงเปล่า
เดี๋ยวก็รู้จมูกหรือจ่า
ตามตกใจหมด
ไม่ต้องตกใจหรอกแม่งอยู่นี่ ไอสัตว์เอ้ยผิดด้านอีกแล้วเหรอ เนี่ย
เนี่ยแล้วก็โทษกูไง ผัดอย่างเงี้ยก็โทษไง ยิงผิดเองมองผิดเองอ่ะ เปิดโปรผิดเปล่าผิดเกมเปล่า
สงสัย
ปลาอยู่ไหนวะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เบ๊ะ บอกแล้วว่าอย่าพึ่งเบ๊ะ
เร็วไปนิดนึง
<laughs> ไม่รู้อ่ะเขาพาหัวแล้วอร่อยดี
น้องชายก็ขอปืน
แล้วมึงอยู่เกิดน้องชายขอปืนเนี่ย
จัดให้แล้ว เย็ดแค่เปิด
ตามไปไหน อยู่บีเจ้าตามอ่ะ
อัดตัวขาดเลยไม่อัดหัวแล้วไม่ยิงหัวแล้ว
ยามเหรอมึงยามเหรอ
ยามอะไรอ่ะกูดูชื่อเพื่อนตายโอ้แล้วอย่างนิสัยอย่างโดดูง่ายเลยโดแม่งดันมาแน่นอนกูดักรอเลย เจอ อ้าวมีเหยื่อไหมเชื่ออีกคน แป๊บแป๊บวิ่งกลับมาเอาเหยื่อ
ได้ยินนะตาอ้าหมาตกตกตกแตกตกแตกแล้วน่ะ <laughs> ตามรู้ใช่ไหมมา
ไม่รู้
นี่ตามรู้อ่ะผมว่าตามรู้แหละ
ไม่รู้จะรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โห